ในสภาพเขาอยู่กับขยะอย่างเนี้ยมันเสี่ยงในการติดเชื้อง่ายมาก ตรงเนี้ยชีวิตการอยู่ของเขาคือมันลำบากเพราะว่าเขาอยู่ในกับกองขยะ ยิ่งมาเจอปัญหาโควิดเนี่ยชีวิตเป็นอยู่ของเขาเราอยาก เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานให้มาช่วยพวกเขาเรื่องอาหารการกินเรื่องสิทธิ์รักษาการรักษาพยาบาลถ้าพวกเขาติดโควิดอะไรอย่างเนี้ยขอให้หน่วยงานเกี่ยวข้องช่วยพวกเขาด้วยเพราะว่าเราเห็นสภาพแล้วเขาอยู่กับกองขยะแล้วก็มันเป็น ที่ มันเสี่ยงกับติดเชื้อมากตรงนี้